สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านครับกลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกคือเก่าครับ สำหรับในมือนี้ครับมาฟังการฝึกซ้อมการสูตรขวัญ ทหารเกณฑ์นะครับเป็นเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันปัจจุบัน นะความจริงก็เคยลงไว้ใน YouTube นะใน เวอร์ชันแรกๆเก่าๆไว้แล้วแต่ว่าในขณะนี้นะครับมีการอัปเดตทำนองนะ ขึ้นมาใหม่ เรียกว่ามีความกระชับมีความม่วนไปอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นมาฟังเบิ่งนะครับว่าเวอร์ชันนี้สิม่วนส่ำใด อ่าสิคักกว่าอันเก่าบ่หรือจังใดครับลองมาฟังเบิ่งถ้าถึกอกถึกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แน่ หรือผู้ใดอยากจะได้บทสูตรขวัญต่างๆที่ครับผมได้ลงใน YouTube ก็สามารถ กลิ้งกลางเขามาได้นะครับที่หมายเลขศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า หก สี่ หนึ่ง หรืออยากฝากตัวเป็นศิษย์ก็โทรมาเบอร์นี้แหละนะครับ เอาละครับมาฟังกันเลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สีสีมือนี่แม่นมืองามยามนี่แม่นยามดี สุขใจสีสวัสดีลาโภนะโม พุทธายาขอเดชาเดโช องค์พุทโธ ธัมโมสังโฆให้มาปกป้องคุ้มพี่คุ้มน้องชาวบ้านเมืองแก่ ตำบลเมืองแก่พ่อแม่อสมตลอดทั้งพ่อใหญ่แม่ใหญ่ บ้านเมืองแก่รวมทั้งซุมพี่น้องพ้องเจ้าคนสู่ค น เออเมื่อนี้ผู้ขาพรามเอกราชบุญอาจกสิได้ขอโอกาสอนุญาตบัดนี้เลิกดีแล้วสิสู่ควร เนื่องในโอกาสนี้ นายวีรวัฒน์เพ่งสอนตอนสิไปเป็นทหารรับราชการหารกา ด้วยศรัทธา ถึงแล้วจึงจัดพิธีบอกกล่าวเพื่อเป็นกำลังใจให้ทอนเท้าข้าวสีใดจากลา จึงขออัญเชิญองค์ไทยเทวราชราชาภูมิหูตาทิพย์อยู่สวรรค์ถึงฟ้าโปรดได้มาทุกสัน หันลงมาทางหลุมมาหาสุมมัวผู้ขาอย่าลอสาอยู่นาน มาประทานพรให้อวยชัยถูกโมให้ได้อยู่สืบสร้างกุศลแท้มนุษย์คน บัดนี้ได้เริ่มต้นเข้าสู่พิธีการขอประทานเดชะชาตินาภัยทั้งหลายด้วย มหาละลวย รับเรือนทำแนวใดก็ให้ง่ายให้สบายบานผลผลใดดังประสงค์ เออบัดนี้สุมหมู่เฮาพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายทุกคนมวลพร้อม เชิญเข้ามานั่งล้อมพร้อมเพียงกันถูกฝ่ายมากระจายอ้อมไว้เป็นแนวรวมแม่นห่วมกัน ตอนสำคัญแล้วเด้อทำพิธีบายสีอ่อนงามเป็นตาอ่อนซ้อน แสนสะอ่อนแท้แท้แล้วประทับใจ มีเป็นพวงดอกไม้สลับสีดีสวยเด่นไผมาเห็นแล้วก็ต้องมองแล้วได้อิ่มตา ห้อยเป็นพวงลายยาได้เป็นสองมองเห็นกลีบศอกสันมันเหลี่ยมสะเงียมตา มีทั้งยอดช่อฟ้าประดับประดาตกแดงแยงทอใด บาดแนงปืมบ่ลืมแล้วประทับใจ ย่อประทานมาให้บูชาผ้าขวัญสู่เปิดประตูรับตอนขวัญเจ้าให้เต่ามา ย้อนว่าสีแก่นลาดนายวีลาวันเพ่งสอนตอนนี้เตรียมตัวเนื้ออย่าเผลอเด้อเท้า บัดนี้ถึงเข้าแล้วเตรียมใจรีบด่วนจวนเวลาแล้วบัดนี้สิหนีแล้วแม่นห่างไกล เสียไปเป็นทหารกา อาสาน้องผีป้องไพลีให้หมู่เจ้าให้เน่าอย่างอยู่สบาย ลูกผู้ชายจริงแท้บ่มีแวเป็นอื่นวันแรกขึ้นสู่มืออย่ามีดื้อต่อธรรม พิธีกรรมมือนี้มีสื่อว่าบายสีเพื่อให้มีมงคลสู่ขวัญเข้าในเหนือ บางเทื่อขวัญของเจ้าไปเน่าไพรอยู่ในป่าไปเที่ยวหาหมากไหมน้ำชะนีข้างข้างเลียง หรือไปอิงอยู่กำทำใหญ่ผาลานหินถ้าได้ยินเสียงโฮให้เต่ามาเด้อเท้าหรือเจ้าไปในดาวสวนปรึกษาดาลาดาดภากามานสอสันหอมกลุ่มสุมใจ อย่ามัวเผือไปแล้วได้ยินเสียงให้เจ้าเต่ามันถึงข้าวเจ้าแล้วให้มาพี่อย่าอยู่นาน หรือสำราญอยู่พูนตะวันแดงแสงสาดส่องเจ้ายินเสียงก้าวห้องเหียขวัญเจ้าให้เต่ามา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย หรือเจ้าไปทางพุ่นเดินเดือหมอนออุ่นคุณไปเดินอยู่ห่างทางกำวางใด หรือเจ้าไปทางพุ่นบิงสีทวีกีดหรือโลตัดโลบินสันพุ่นบองอมาเดือลายยาอยู่นาน หรือเจ้าไปทางลานเก็บมวลทางใดหรือเจ้าลงไปไทยเที่ยวเพิ่นทางพุ่นบุญเจ้าไปทางค่ายวิชาการอยู่ใส่แน่เจ้าอย่าแว นี่นั้นวันนี้ให้ด่วนมา ว่ามาเยอะควันเอ้ย ขวัญแข้งให้เจ้ามาอยู่แข้งลีลาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลายขวัญแขนขวาแขนซ้ายก็ให้มาเต่ามาโฮม ทั้งขวัญนมและขวัญข้างขวัญเอวบางทองเกี่ยวทั้งขวัญคิ้วและขวัญตาขวัญกายางามดี ก็ให้เจ้ามาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปอยู่ทางกำไปฝ่ายทางเหนือขวัญเจ้าไปลงเรือล่องแพทางบุญบุญเจ้าไปทางกำตะวันตกให้เจ้าดวนนะ ขวัญเจ้ามวนอยู่พูนได้ยินแล้วให้เต่ามา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปทางบุญทางลาวหรือพระมหาขวัญได้ยินยาสาเข้านี่ให้ดุงมา หรือเจ้าไปทั้งบุญทั้งช่องจอมหรือช่องเมกินสาเตงแสบแสบแอบดีอยู่ห่างใด หรือเจ้าไปทั้งพุนทางเวียงจันทน์ให้เจ้าตาวยาไปยาวมือนี้ได้ยินแล้วให้ด่วนมา ว่ามาเยอะควรเอ้ย แม่นาทีทางน้ำคันเห็นควันให้รีบส่งมาเด้อปูนาโค ยานาคีนักน้ำให้นำอยู่ว่าทรงควร ว่ามาเยอะควรเอ้ย เออคันแม่นขวัญมาแล้วไกใจให้เจ้าเตือนให้เจ้าได้แซมสืนฟังขอจากพ่อพาม ยามเจ้าไปเป็นทหารแล้วให้เจ้าอยู่ในแถวตามระเบียบเรียบอาวุธถูกต้องยามท่องให้ชัดคำยามคู่ฝึกเก้าย้ำการกระทำให้คันเข่งเจ้าอย่าเก่งลื่นขอวินัยแท้อยากคืนนั่งเรือยืนทุกท่าไปมาให้มีท่าผู้บังคับบัญชาย่อมถูกต้องพ้องเจ้าอยากขีน ได้ยินนกหวีดฮ้องต้องเตรียมกายรีบลูดพร้อมทั้งสุดให้ถูกต้องมองขวาซ้ายแล่นไหว สวมหัวใจ ทหารกาฝึกวิชากระบวนหยุดยุทธวิธีนักรบแท้อย่ามีแพ้ให้หาวหาน หมอบหรือคลานเดินวิ่งกิ่งไปให้มีทาสภาวิชาให้เจ้าได้สำเร็จล้วนได้มวลใจ ให้เจ้าจำเอาไว้ ยามนอนให้ละลึกนึกถึงพ่อแม่เจ้าให้นำกลุ่มคุ้มครอง ตามคันล่องของเจ้าเอาศาสนาเป็นที่เพิงให้ถึงคุณพระรัตนตรัยโยสุมือคือแล้วให้มันเพียร เวียนใส่หัวใส่เก่าเอาหัวใจอภิวาชาศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ต่างเทินไหวยาวันไหว ถึงเวลาเจ้าได้ กราบเท้าขึ้นมาทางบิดามารดาห่วงหาตัวเจ้า เอาจุนทหารงามโก ใส่มาโชว์พ่อและแม่ให้ได้แลอยู่บ้านทหารกาบัดเต่ามา เออคันแม่นขวัญมาแล้วพามสีเหล่าแถมพรตัดเอาตอนคาถาแม่นดีเหลือหล่นขอทุกคนทวนหนารับเอารีบด่วนขอเชิญชวนพี่น้องพ้องท่านให้รับเอา เด้อ สิทธิกาลิยันตถาคโตสินธิลาโภ นิรันตรังสิทธิเตโช ชัยโยนิจจังขอให้เจ้านี้ได้ มีทรัพย์เนืองนองเงินไหลกองทองไหลมาแม่นสุวรรณบ่มีเว้นอันแม่นขอเข็นหายให้มีชัยเหนือทุกหมู่ให้ได้อยู่แซมซอยเย็นจอยอยู่สุวรรณ อันว่าโชคลาภนานให้ไหลหลังมาห่มสมหัวใจทุกคนปรารถนาเอาเด้ออย่าได้เผลอปล่อยแล้วมีสติอยู่ทุกเมื่อ ให้มีหล่นมีเหลือได้กินทานอยู่สู่มืออย่ามีพองขาดเขินคนสรรเสริญย่อยย่อ งสมควรเดินทานพระนิพพานเป็นที่ตั้งตาแล้วโคสู่คนเด้อ ชัยยตุภวังชัยยมังคลังก็ขาเทิน นะโมพุทธายะนะมะพะตะจะภักกะสะนะมะอะอุ สาธุสาธุสาธุ ผู้แขนซ้ายให้ขวัญมาผู้แขนขวาให้ขวัญอยู่ให้ได้นายผู้หูให้ได้สู่ผู้งาม ย้ำไปเหนือหรือใต้ให้มีชัยมีโชคทุกข์หรือโศกโมนีอย่ามีได้แผ่วพาน ชนะมั่นทั้งหลายด้วยอย่ามีซ้วยมาผานเมื่อได้เป็นทหารทำการใดก็ให้ได้สมเจ้าปรารถนาเด้อสาธุ ครับนี่แหละก็คือตัวอย่างนะสำหรับการ ฝึกซ้อมบทสู่ขวัญทหารเกณฑ์ นะครับถือใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเนี่ยครับนะครับอยากจะบูชาอยากจะเป็นศิษย์นะสู่ขวัญออนไลน์จากกลิ้งกลางขามานะครับ หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า หก สี่ หนึ่งครับ นะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ